ไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กกันบ้างนะครับ ตอนนี้ที่แพร่ครับเขาใช้วันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับในการดีเดย์ฉีดวัคซีนเนื่องในวันแห่งความรัก ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ฝาสีส้มให้กับเด็กอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคแพร่อำเภอเมืองแพร่ ทางด้านนายวิเชียร อนุสาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไฟเซอร์นะครับ ฉีดให้กับนักเรียนที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี โดยถือเอาวันแห่งความรักในวันนี้เป็นวันคิกออฟ การฉีดวัคซีนสำหรับเด็ก ด้วยความรักและก็ความห่วงใยเด็กๆทั้งหลายนะครับ
บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจังหวัดแพร่ค่ะ โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะคะ มีการดำเนินการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสูตรสำหรับเด็กให้กับเด็กในกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ มีการสำรวจเด็กกลุ่มเป้าหมายนะคะ ข้อมูลยืนยันณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนเด็กทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเด็กที่แจ้งความประสงค์จะฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะคะ โดยจังหวัดแพร่จะได้รับการจัดสรรวัคซีนทุกสัปดาห์ แล้วก็จะมีการทยอยฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่ประสงค์จะฉีดและเปลี่ยนใจประสงค์ฉีดจนครบทุกคน เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ครับ สงสารเด็กๆนะครับ ได้ฉีดวัคซีน
<laughs>
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันครับ
ใช่ค่ะ
เขาถือเอาวันนี้นะฮะเป็นวันที่ฉีดวัคซีนครับ โดยเฉพาะเด็กที่เป็น เจ็ด กลุ่มโรคนะครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่มโรคพันธุกรรม กลุ่มดาวน์ซินโดรม แล้วก็เด็กพิการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ
น้องๆบางคนนี่เก่งมากเลยนะคะ บอกว่าใจสู้มากไม่เจ็บเลยเจ็บนิดเดียว
ครับ อืม
เหมือนมดกัดเองนะคะ
ครับ